Bari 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 bila bari senden lan den do ya bari ba bari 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 biri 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 senden lan do ya ba dilla dilla de yaro.
Hi guys สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Floppa Pirate นะฮะ ก็โอ้โห <laughs> มีแต่แมว Floppa เต็มไปหมดเลยก็ตรงนี้ก็คือแมวอะไรก็ไม่รู้นี่ set spawn point นะฮะนี่ลองมาเล่นครั้งแรกนี่คือแบบว่าอย่างกับ Weak Piece เลยนะฮะนี่ตรง stat นะฮะนี่นะครับมันเป็นระบบเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้ดูดินะคล้ายๆกับ Weak Piece นะฮะนี่ฮะ หลอดเลือดนะฮะก็คล้ายกันเลยนะฮะแล้วก็มีซอสอันนี้คือ Weak Piece จะมี stamina ใช่ไหมนะค่าดาบกับค่าหมัดจะรวมกันใช่ไหมล่ะก็มันไม่เหมือนตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็มีค่าผลปีศาจด้วยนะฮะ <laughs> และที่สำคัญครับเกมนี้คือ NPC นี่คือมีแต่แมวฟอปป้านะคุณผู้ชมนี่แมวมีเข็มทิศด้วยนะแล้วก็ตรงนี้คือเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่คือเรือใช่ไหมนะโอ้โห นะครับมันสามารถซื้อได้เลยไหมโอ้ซื้อได้เลยนะเป็นเรือแบบนี้เลยโอ้นี่ระบบการว่ายน้ำนี่โคตรเข้าท่าเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดนะฮะ ตรงนี้นี่คือตัวละครสุ่มผลปีศาจแน่นอน ใช้ตังประมาณ 25,000 บาทแล้วก็ตรงนี้มีแมวฟอปป้าอยู่ด้วยนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะตรงนี้ฮะนี่เราเดินไปดูกันฮะโอ้ยท่าวิ่งคอดแบบเอฟเบลเลย <laughs> นี่ครับแมวซามูไรนะครับฟอปป้าคาตานะ master นะครับก็ราคาซื้อนี่อยู่ที่ 1,300 บาทแต่ไม่มีฮะ 1,300 บาทไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ นี่ขึ้นมาก็ไม่ใช่แมวนะครับก็โล่งใจหน่อยฮะ เป็นนินจานะคุณผู้ชมแม่ถือดาบแบบโจรสลัดด้วยนะโคตรเท่ครับ นี่ฮะผมลองต่อยแล้วเนี่ยนินจาไม่ตีเราครับนี่ครับ เราสามารถแบบ AFK ฟาร์มตังได้เลยแบบ easy นะคุณผู้ชมได้50 บาทโอ้โหนี่ ฟาร์มหมัดแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะนี่ครับโอ้โหเราไปดูเกาะอื่นกันดีกว่านะคุณผู้ชมครับนี่คือเกาะแรกนะฮะ โอ้ไม่มีระบบเลเวลไม่มี quest นะนี่ครับไม่เห็นมีเลเวลเลยน่าจะเป็นแบบ เกมอัพ stat อย่างเดียวนะฟาร์ม stat ฟาร์ม เฮ้ยอยากสุ่มผลปีศาจแต่ว่าไม่มีตังค์นะฮะโอ้นี่คือโมเดลผลปีศาจใช่ไหมเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าแมวเนี่ย มีกี่ผลวะนะเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นผลกาวิตี้เปล่า <laughs> ไอสีไอ้น้ำเงินแบบนี้น่าจะเป็นผลฟีนิกซ์นะฮะ ไม่รู้ว่าโมเดลฟรีหรือเปล่าแต่ว่าเขาว่าเกมนี้เป็นเกมคนไทยนะคุณผู้ชม เอาแล้วผมจะเดินทางไปตรงนู้นดูซิว่ามันจะเป็นอะไรทำไมกูไม่นั่งเรือไป <laughs> ทำไมไม่นั่งเรือกระเจียวไปเนาะโอเคก็ไปแบบนี้มันเท่กว่านะครับ เอ้าตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ฮะ โอ้ ขอแสดงความเพียใจด้วยเอ้ย ขอแสดงความ เสียใจด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับมันคือสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้มีดวงตาแล้วก็มีมีดด้วยนะฮะโอ้โหเราเหยียบหลุมศพเขาขอโทษนะครับเฮ้ยต่อไปเราก็จะไปเกาะท้องฟ้านะคุณผู้ชม เฮ้ยมีปลาฉลามปะเนี่ยคงจะไม่มีนะเอาแหละก็ระหว่างเดินทางไปเกาะท้องฟ้านะคุณผู้ชมครับก็ขอโปรโมทร้านหน่อยแล้วกันนะฮะ Edit Bird Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox แถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีรหัส Blox Fruits และ King Piece ขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็คือร้าน Hope Stone Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox แบบต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีรหัส Blox Fruits และ King Piece ขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็ใครอยากซื้อก็สนใจนี่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ลิงก์ map เกมนี้ด้วยนะฮะ สามารถไปซื้อเสื้อผมได้ด้วยนะเนี่ยใส่เสื้อใส่เล่นนะครับ ข้อเท่นะฮะโอเคก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้ยเกาะยังไม่สนใจหรอกอยากจะรู้ว่า NPC มันจะเป็นแมวแบบไหน <laughs> เฮ้ยกระโดดเอ้า ขึ้นไปไม่ได้เฮ้ยมันมีแมวด้วยนะคุณผู้ชมแมวติดปีก อุ้ยขึ้นไปไม่ได้แฮะอุตส่าห์มาถึงแล้ว <laughs> แย่แล้วเฮ้ยอ๋อขึ้นได้แล้วนี่มันต้องแบบง่ายหลังหันหลัง เอ๊บเอาจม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 เอาล่มจมกันเลยทีเดียว เอาขึ้นดิขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น <laughs> โอ้ยแม่งขึ้นยากเหลือเกินนะโอ้ย <laughs> โอ้ knock out stream เหรอ เฮ้ยอันนี้ก็เป็นแมวมีปีกนะคุณผู้ชม เฮ้ย set spawn point เอ้าทำไมกูไม่กดตรงนี้ไปเลยวะนี่ โอ้โหดูดิมีแบบ เอฟเฟกต์การแบบขึ้นมาข้างบนแล้วแบบ สักพักก็มืดแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเลยนะฮะไม่ธรรมดา ตัวอะไรโอ้โห กระบองเอเนลด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวละครแบบน่ารักบ้องแบ้วกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะอุ้ยทำไมเกาะท้องฟ้านี่มันเล็กจังวะ มีแค่นี้เองเหรอ โอ้โห ไหนลองต่อยดูซิ ว้า เฮ้ยเกมนี้รู้สึกว่ามอนแต่ละตัวจะไม่ต่อยเรานะครับเราไปต่อยมันแล้วนะฮะโอ้โห แล้วมันมีจุดสีแดงด้วยนะคุณผู้ชมอ๋อน่าจะเป็นจุดลงไปใช่ไหม อ่ะกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยมีแค่นี้เองเหรอ <laughs> โอ้ยเกมนี้นะฮะก็จุดเด่นของมันก็คือแมวฟอปป้าบับโอ้โหจมเลย กูจมเลยนะครับโอเคก็ต้องขอตัดคลิปแล้วผมก็จะเดินไปทางเกาะนู้นนะครับ เพราะว่าต้องตัดคลิปเพราะว่าน่าจะใช้เวลาว่ายน้ำนานนะฮะนั่งเรือไปดีๆไม่ชอบ <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตรงนี้คืออะไรวะ ว้าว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  <laughs> ไอ้เหี้ยลิงโอ้เฮ้ยดับกุ้ยว่าดับกุ้ยอู้กดเข้ามานี่ราคากี่บาท 7,200 บาทเลยเหรอโอ้โห 7,200 บาทไม่มีตังค์นอก โอ้ <laughs> โคตรเท่เลยครับคุณผู้ชมนะโอ้โหเป็นลิงแบบนี้เลยนะนึกว่าจะเป็นแมว ไหนดูซิว่าตรงนี้มีอะไร ตรงนี้คือ Floppa Boat นะฮะเป็นที่ขายเรือเหมือนเดิมนะโอ้นี่ขายต้อง2ตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะตรงนี้ก็คือ set spawn อีกแล้วนะฮะ เฮ้ยเกาะนี้คือเกาะอะไรเนี่ยมีแค่ดาบกล้วยขายเหรอเฮ้ยข้างบนมีตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ยทำไมกระโดดยากจังวะเกมเนี้ย มันต้องกระโดดยังไงวะโอ้นี่ครับขึ้นมาแล้วครับมีตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ ฮ่าโคตรเท่กอริลล่าไม่นะคุณคอนโดมาอยู่ที่เกมนี้เองเหรอวิต่อยเข้าง่ายด้วยนะเนี่ยโอ้โห ได้ตังค์เท่าไหร่กันเชียวนะแม่คุณคอนโดนะ <laughs> ต่อยเข้าไปโอ้150 บาทนะฮะต่อยคุณคอนโดนะครับคุณคอนโดมีต้อง 2-3 ตัวนะฮะวิ โอ้ข้างบนก็มีคุณคอนโดนะโอ้โหเอาขึ้นไปเอาบั๊กเลย เฮ้ยมันต้องแบบทำอย่างเงี้ยหันหลังปั๊บเฮ้ยนี่ใช่ไหม <laughs> ขึ้นมาได้เฉย คุณคอนโดมีเยอะเลยเนี่ยแม่ เกาะนี้ขอตั้งชื่อว่าเกาะคุณคอนโด <laughs> โอเคเราจะไปเกาะนู้นกันนะคุณผู้ชม ว้าว Fishman Floppa นะฮะคุณผู้ชมดูดิมันมีแมวฟอปป้าแล้วก็มีเงือกของปลานะฮะดูดิหน้ามันคือขี้ปลาปะ หมัดคาราเต้มนุษย์แมว <laughs> นี่ตรงนี้มีอะไรกลมๆก็ไม่รู้นี่ก็ ทะลุได้ด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่ามีอะไรทำอะไรได้โอ้ไอสองไอตัวนั้นน่ะคือ set spawn กับ ซื้อเรือใช่ไหม set spawn กับเป็น Floppa Boat นะครับเป็นที่ซื้อเรือนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก่อนนี้มาทำไมก็ไม่รู้นะฮะแม่คาราเต้มนุษย์เงือกนะฮะราคาอยู่ที่ ฮะ มันคือค่าเงินอะไรวะเนี่ย50 จุด <laughs> นะฮะอ่านไม่ออกนะฮะ stat เหรอ stat ยังไงวะ stat คืออะไร ต้องทำอะไรต้องหานี่เหรอ แล้วมันหายังไงวะเนี่ย มันต้องหาแบบ ไปตีบอสเนี่ยนี่นะบอสมันอยู่ข้างบนหรือเปล่า โอ้โหสภาพงี้กระโดดยังไม่ถึงเลยจะให้ขึ้นไปข้างบนบ้าเบ้าโอ้โหพี่เราไปดูเกาะข้างๆนี้กันดีกว่านะคุณผู้ชมครับ นู่นคุณผู้ชมมันคืออะไร ขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยซิว่ามันคือแท่งอะไรนะที่อยู่ตรงกองทรายนี่ มันคือ เรือสมบัติเหรอ เฮ้ย ไหนวะฮะ เก็บแล้วได้อะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่ามันไม่ได้มีแค่กองนี้กองเดียวมันมีกองอื่นด้วยนู่นไง ผมเห็นกองนู้นด้วยนะเรือน่าจะเป็นกองเรือนะ แล้วก็พอเก็บไปมันก็จะมีอะไรเขียวๆออกมาก็ไม่รู้นะ นะครับข้อความสีเขียวอ่ะนะครับนั่น มันคือกองเรือกองสมบัตินะที่เรือมันจมแล้วก็จะมีสมบัติอยู่ในเรือนะฮะ อุ้ยได้ตังค์ไม่ได้เมื่อกี้มันสีเขียวมันได้อะไรวะ <laughs> โอเคก็เรามาดูเกาะนี้กันดีกว่า ขึ้นยากจริงๆเลยแต่ละเกาะนะ โอเคตรงนี้ก็ตัวอะไรอันนี้ก็เฮ้ยไม่ใช่ขายเรือหรออุ้ยขายเคียว เคียวแมวต้องใช้อะไรก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นไอ้ที่ผมเก็บสมบัติเมื่อกี้หรือเปล่าโอ้193เลยเหรอ ผมว่าไอ้เขียวๆที่ผมเก็บไปนะเรือสมบัติอ่ะมันน่าจะใช้กับนี่แหละซื้อพวกที่มันเป็นค่าเงิน defense หรอค่าเงิน defense หรือว่าเราต้องมี defense 193นี่แหละครับคุณผู้ชมตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเชื่อผม <laughs> เฮ้ยขึ้นไม่ได้อีกแล้วโอ้ยเกาะทะเลทรายนั่นไปข้างหน้าเกาะดีกว่านะโอเคนี่ระหว่างเดินทางก็ ใช้ลมหมัดต่อยนะฮะฝึกไปเรื่อยๆนี่โหมีหมอกด้วยนะหมอกทราย แหมมีแว่นเนี่ยมีแว่นนี่คือแบบว่าฝุ่นไม่เข้าตาแน่นอนนะ แหมมาถึงตรงนี้ก็จะมีที่ set spawn เหมือนเดิมนะ นี่ก็ซื้อเรือแล้วมีแต่ต้นกระบองเพชรแล้วก็ทรายนะครับ อุ้ยมองไม่เห็นเลยเนี่ยนึกว่าต้นกระบองเพชรมันคือโกเลม ต่อยเข้าไหมโอ้ยสภาพผมยังต่อยไม่เข้าเลยนะตอนนี้นะ โอ้ เยี่ยมมากไหนดูซิว่ามีบอสใหญ่ของที่นี่ไหมไอตัวนี้ตัวกลางน่าจะบอสใหญ่ใช่ไหม ไอ้ ทำไมโล่งจ้งเลย <laughs> โอ้โหมีแค่เคียวที่ขายเกาะข้างๆนะครับ ไปดำน้ำหาสมบัติดีกว่าวะนะนี่ไงเจอเลยอีกลำหนึ่งแล้วเฮ้ยหมดแล้วหรอกก็ หมดแล้วนะ โอเคก็เดี๋ยวจะลองเก็บ สมบัติดูนะฮะมันสามารถแบบว่าปล่อย AFK ได้ปะวะ ต้องดูก่อนว่าเราเก็บไปแล้วเรือมันจะ เกิดเท่าไหร่นะฮะเกิดอีกกี่นาทีนะครับนี่มันเป็นเรือสมบัติเดินชนก็ทำการเก็บ หรือว่าเราต้องกดคลิกก่อนเนี่ยมันได้หนึ่งอะไรก็ไม่รู้อะ มันเป็นค่าเงินแบบไหนวะเนี่ย อันนี้ AFK ได้ไหมไม่น่าจะได้ฮะ หมดหรือยังมีอะไรทำอีกไหมน่าจะไม่มีอะไรทำแล้วนอกจากเก็บสมบัตินะครับ เก็บสมบัติจากกองทรายแล้วก็ AFK นะเกมนี้ ผมแนะนำครับใครอยากจะฟาร์มตังก็ตอนนี้ก็ไป AFK สำหรับ มือใหม่ใช่ไหมฟาร์มกับคุณคอนโดที่เกาะลิงบาบูนหรือว่าเกาะคิงคองนะคุณผู้ชม เฮ้ยเกมนี้นี่ถ้าเกิดว่า อัปเดตเรื่อยๆนะเข้าท่านะ ส่วนผลปีศาจเนี่ยไปดูหน้าเกมมาเนี่ยเขาบอกว่าผลปีศาจนี่เยอะมากเลยนะเขามีผล ไฟ dark ลาวาแสงโกมุแล้วก็ผลตีนหมีโอ้โหก็ถือว่าเยอะนะ ส่วนเลเวลตันอยู่ที่300นะฮะ ดาบนี่มีกี่ดาบวะเนี่ยดาบไม่รู้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะขอเวลาเปก่อน มันจะมีอะไรไม่รู้ว่าเกิดทุก8 ถึง 15 นาทีฮะในตำแหน่งแบบสุ่มนะครับมันคืออะไรไม่รู้ฮะ <laughs> เกมนี้ใช้เวลาสร้างแค่4 วันโอ้โห4 วันเองง้อเนี่ยฮะผมก็มาอัดคลิปวันที่4นะฮะคาดว่าจะลงวันที่ประมาณ วันนี้วันอะไรในวันนี้วันจันทร์นะฮะคาดว่าน่าจะลงวันอังคารนะฮะ หรือไม่ก็พุธนะฮะโอเคก็คลิปนี้ก็เอายังไม่หมดนี่ว่าเกาะมีเกาะหิมะด้วย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวพอเพียงแค่นี้ก่อนนะก็พอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยใครอยากเล่น map นี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะฮะไม่เป็น map ที่น่าสนใจอีก map หนึ่งเลยนะฮะคุณผู้ชม ดูดิเล่นง่ายมากเลยคือมอนมันไม่ต่อยเราอะ โอ้โหอย่างนี้ แม่ลาบหมูเลยสำหรับคนที่มาเล่นแบบแรกๆแบบผมนี่นะฮะเผื่อๆถ้าเกิดว่า เปิดไปแล้วแบบเล่นไปนานๆเขาปรับให้มอนมันตีเราเข้าเนาะคนที่มาฟาร์มที่หลังเย่แหละ <laughs> ก็ตอนนี้ผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะฮะเผื่อจะได้แบบว่าไปซื้ออะไรต่างๆในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยโอ้ <laughs> เข้าไปเนี่ยมันจะกระตืบกูปะวะโอ้โหถือกระบองด้วยนะ โอ้ น่ากลัว โอ้โหเป็นเพะเยตีเหรอวะโอ้โหโคตรเท่ นี่ลอดเป้าเฮ้ยลอดดากอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมรอดไม่ได้มีบาเรียกั้นเหรอ เอานี่รอดได้แล้วนี่ <laughs> โอ้เชื่อ โคตรที่ นี่อ้าวไม่ต่อยกูด้วย เฮ้ย นี่คือเกาะหิมะนะก่อนจะไปก็แวะมาดูนะโคตรตกใจเลย <laughs> โอ้ ปาติโทตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์นี่โอเคก็ใครอยากเล่นเกมนี้นะเจอกันใหม่ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า